เมื่อเรา
ลงมา
เมื่อยกับพักก่อน
ตั้งที่สิขยัน
บางเอ๋ยสิแอบกอบางเพิ่นตกสางพอดีไม่ไผซอยเพิ่นซ้ำ พูด เพิ่นบอกพี่น้องว่าแอบกอ โอ้ได้หลายเนาะ ระวังมันหลุดฮะ เป็ดหน่อยอมตนาเป็นตาหักอะไรพี่น้อง ไข่มาเก่าหน่วยกระบอกมาเก่าน้ำเด่นอยู่สันดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่คืออยู่ไฮ่อยู่หน้านะ คือยามลงหน้านะ เดือน6พากันไปตักน้ำกินเนาะพี่น้อง มีแต่ทั้งใหญ่ๆพี่น้อง น้ำสางอยู่ไสเนาะจังแม่นอยู่หน้าผู้ใดก็สิถามเขาจะไปเลยนะ สักแคบก็บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น ก็สิถามไปเลยเนาะว่าน้ำสางหม่องใด จักสิน้ำลายส่ำใดเนาะแต่ว่าเอาถังไปนี่เต็มรถเลยถัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องอันนี้ก็คือหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านของสะแพทแหละแต่ว่าสิเป็นทางเหนือนี่เนาะบ้านเหนือเอิ้นว่าบ้านเหนือบ้านใต้นะมีขุมใต้ขุมกลาง บ้านสะแคก็คือสิเป็นแบบอยู่กลางหั้นนะก็เลยเอิ้นขุมกลางอันนี้ขุมเหนือ อันนี้มีแต่เฮือนกอพี่น้องแถวนี้เขา แบบไปหาเงินอยู่กทมพี่น้องผู้ลางคนก็ยังบ่ทันลงมา สร้างเฮือนแล้วจังลงมาเนาะอันนี้ก็คือเฮือนหมู่ของสะแคเอง สะแคก็บ่ได้มาหลินนำเพิ่นจักเทื่อนะเพิ่นก็บอกให้สะแคมาหลินนำ ตั้งแต่เฮือนใหม่เพิ่นสะแคบ่ทันได้อันนี้ขึ้นไปจักเทื่อ นี่ อันนี้ก็คือสุดแล้วพี่น้อง เบิ่งไปเลยตอนเหาะน้ำสางพี่น้องเดี๋ยวก็สิถามเขาจะไปเลย FC ก็ว่าสักแค่พักผ่อนแน่เนาะนี่สิไปนั่นไปนี่ว่าซั่น
นางคือเป็นของ
แล้วก็นั่งรถเลยอยู่พี่น้อง ย่างออกหลายๆ ผ้าสิ่ง ผ้าขี่รถอีเต็น ไก่เลยพี่น้องไก่สิฮอดแล้ว อยู่แคมหัวเนาะหาหัวก่อนซะ
มันรัดกูเลย
แคมหัวใส่เนาะโอ้นี่ได้หัวแล้วพี่น้อง
เอียงเนาะ
เห็นหัวแล้วตะวันนำสางมองได้เนาะ
เด้ค่ะแต่พอตั้งกินพี่น้อง พวกปลา
น้ำสางเด้หาว่าจ้ากันเด้เด้ถัง
เออ
อันเด้น้ำสาง
เออ
เห็นแล้ว เออ
เอาไว้แค่หัว
โอ้กี่ไก่นี่เนาะ เย้ในที่สุดก็เจอแล้วแต่ว่าน้ำสางที่เป็นแบบได้เนาะมันคือ
นะ
เนอะ เนอะเราไม่เนอะ
เนี่ยเห็นน้ำสางแล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสักแค่สินี่เด้พี่น้องนี่เห็นว่าเขาขุดเนาะ
เรียกอะไร น้องแม่
เด้เหวยืนให้กันก็ได้เลย
ใช่ค่ะ เลี้ยวบ่เห็นน้ำน่ะ
จ้ะ
โอ้ใส่ใส่ โอ้เลิกได้ปะ
ป๊าดพี่น้องตกลงนี่บอกว่าขึ้นบ่ได้ ป๊าดน้ำจะเป็นงามเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งว่าถุงมันตักขึ้นเลย
ใส่เจียง
ป๊าดน้ำใสอีหลีหลังคนเนี่ยทั้งข่อยมีแต่อันนี้
จะใส่อยู่แล้ว
เอื้อยเพิ่นทำการล้างทั้งล่ะ ทั้งหันใหญ่คือคนมันไทยเท้าเอาแท้ใจได้บัดนี้
เอาตัวนี้ตั้งแต่บ่
ออกซะแล้วบ่น่ะ
เออถอกใส่แล้วแล้วก็สร้าง
เนี่ยอ
มันหลงเองมัน โอ้เขาจะอ่อนน้ำสางนี่ซะพอเห็นคนนั้นมาตักไว้ขนาดนั้น
ระวังอ่ะ
โหพี่น้อง
ออกไว้นะ
สิแค่สิหยอไปเบิ่งไกลๆนี่ ใสงามอีหลี บ่ได้ซื้อน้ำกิน สบายเนี่ย คันซื้อน้ำกินแน่ยังแน่ผู้ดีแหละ จนอยู่ บ้านนอกจนคัก ร้านหน่อยก็มานำผู้ร้านจะมาหนาบุญยิ้มแน่ ให้อยากกินขนมมันมือมันเว้นนี่เบิ่งนี่
ขนม ไปซื้อขนมอีกเนี่ย
มีแต่สิขาแต่แม่ซื้อขนม ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นตักน้ำสิจักเทื่อได้นี่ <laughs> ก็มาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะมันแต่อยากหัวอีหลี ก็เอิ้นน้ำสางโยง คันใหม่ลดไปหั่นพอดีแหละ
ฉันไปรู้มันทางมาถือ อ๋อเขาลองเอาออก
ทั้งใหญ่เต็มอ่ะ
อุ้ยบ่มันหิวขึ้นยาก
มาเห็นเนาะ
โอ้คัก
ไปไป
ถือไหวบ่กล้าป่องมันสิอันนี้
เนี่ย
ก็ลองมางี้ก่อนติซะ
เอาไว้เป็นไว้
ระวังนะอย่าแต่มันหลุด
ฝนกระตกเนาะฝนเนาะ
ก็คือ
อะไรอ้ำออกติละ โอ้ฝนก็ตกปอกแปกปอกแปกมาเลยเด้อบัดนี้เด้อ ฝนก็ตก สแค่สามารถอัพซื่อๆเนาะซอยยังบ่ได้เลย มาพี่เฮ้ย ก็หิวซอยทั้งนี้ ฮับคู่ซื่อๆก็ได้อะ
ตอนนั้นไปฟ้อ อยู่อีหยัง
อยู่ตะโคกเนาะ
ถือกับทางมั้ง
สิพ่อได้มีทางหลายพุ่นติ
บ่มีคุณเนาะเฮ้ยเนาะ บ่มีคุณสบาย
คุณดอกมันดินดา
คุณใจดินอ่ะ
ตักน้ำน้องคนบอกยังไง ฮัลโหล
มีน้ำร้ายขนาดนี้ตักน้ำน้องหายจะเป็นบุญร้ายขนาดแล้วเว้ยบ่ มีพ่อใหญ่เซาเซลฝากทั้งมาตักให้พี่น้องนี่ ทั้งสีฟ้านี่เนาะนี่เนาะ เอื่อยก็เลยว่าสิแกะเงินตักน้ำน้องหาย
ว่าเลนเตอร์
บ่หยอกเนาะ
มาให้ฉันเลิก
พอได้หัวมันสิบาปมันติบ่
ทำใส่หรือบ่ใส่
โอ้ยเธอบ้า
เพื่อนรถเฮาสิบ่เป็นหยังบ่นี่เพื่อนรถนี่
เอาไปยังหนา
เอาไปหมด
น่าเอาขึ้นแล้วค่ะ
เขานักกลัวนี่มั่งเนาะ
เอาให้เอาก่อน
เขาแฮงนักกลัวเนาะ
คันเขาทำนั่งนะ
อู้ ท่านเคิงมา
ที่เสียง
เออได้เติมเลยแหละ ตอนมาทุ่งยองก่อน
โอ้ยได้ไปหมื่นแล้วมันบ่ค่อย
ระหว่างได้หมื่นตกสังคือไม่ไพ่โซจะได้
บ่ได้เด้
คืนเมื่อไหร่ได้
เขาก็นั่งจับมาให้คนไป <laughs> บ่ได้
ขับรถเมื่อก็บ่ได้เอ็นมาเด้ นั่งหายนอนหายนี่แล้ววะ บ่ลบผัวมั้งเนาะ มองหน้ามัน
บ่รู้หรอก ที่เสียไปแล้วนะมากินที่นะเพนว่านะ
นี่ค่ะคุดได้คุดดีเนาะ นี่ค่ะคุดได้
ก็คุดแกงอีดี
หลายแล้วไกลแล้วอีก10 ถัง
อืม
อีกหาถัง
อืม
ที่เจ้า
ทั้งข้าวสามวะ
ลบ มันเป็นยังเหรอ โอ้ย
นี่
มันรอดไปเลย
<coughs> เอาขึ้นมาเลยก่อนเฮ้ยมาลองต่อบ่ได้ละ ทั้งรถพี่น้องทั้งรถ
นี่ค่ะกระตาสบู่เข้ามา
เฮ็ดเก่งไปก็มา เออเอาขึ้นก่อนก็จะเอาความลงบ่ได้ดอก
อาสือป้อมัดมันนะทุก ถ้าเราคืนได้อาสือ
ของเก่าสึกว่ามัดจะได้มันเปลี่ยนทั้งกันอยู่เหลือไม่จะดูมัน <laughs> บ่ทนตะแก่บ่ทนตัวนี้บ่เต็มจักเถือนั่นแหละนะ พอดีเฮาได้แต่ทั้งไงฮะกับมือเฮา
เป็นสมอผมนะ มีเล่นหน่อไม้นี่ แบบ
ระวังจะมืนได้อเฮ้ย
อืม
โอ้บางหม่องบ่ทุ่งเหยียบแฮงเสียวคักนี่
เขาจะมาอาบน้ำอยู่ว่าจังซี่
เด้อ
เขาท่านขาวบานนี่ค่ะกะตักไปอาบด้วยคนนี้
นี่คาตักหมดแล้ว อะไรถัง มันบอกเห็นเขาแพงเข้ามาเอาไล่
เอ้ยอันนั้นเด้เอ้ยดำฮะ
ดำดำต้องดำ
ที่เราถองอยู่หั่นเด้เออ ถ้าก็มาตักหน่อยละ
และเท่านี้แหละ
หลายถังพอหลายหน่อยเนาะ
สีทั้ง
มันออกไว้นี่
มันออก
ตักไปได้ก็ยังซ้ำเก่าอยู่เนาะ
หาเลี้ยมาสิบ่
บ่ได้คนพอได้เด้อหมูน้ำใสงามอีหลี
มันคือตื่น
มาพี่เห็นไหม มาเด้อพี่น้องมาตักน้ำซอยกัน ซอยเอื้อกับบาทุ่งนั่นเอง <laughs> นักนะ
สิเต็มแล้วมีสองถัง เต็มถังเขาหลับล่องบ่ายบ่
ฮะ
เต็มเราลำบ่ายบ่หรือว่าต่างจากสีเมื่อเราเอ้ย
หลบมา
เมื่อยกับพักก่อน
ไม่สิ ตั้งที่สิขยันคิด
น้อยที่
ผู้ที่เถิกของเฮาแหละ
ยังเคยไหม ตายยังมันเต็มนะ
บ่เฮือนรอดเพิ่นสิมาเอนให้
มันเองซะ
เดี๋ยวเอาไปได้ไหมก่อน
อือ
อีบอกมันเต็ม
เออ
ตั้งใจอย่างนี้
บ่เป็นหยังฐานเนาะดอกมันสิไปอยู่แถวนี้เนาะ
ไปนอนลองบังวะ
เออ
บ่เหี่ยว
บ่มีเหี้ย
บ่เหียได้
ลองมาลองลองก็ไป
ฮะ
รอบรองก็ได้ให้มันเต็มก็เต็มมันเต็มเลย
เต็มเลยเด้นี่เที่ยงไหนนะ
พอแล้ว
แต่มันเงียบเที่ยง
ไปซะ เมื่อห้าวันนี้
มันจะฟ้าตื่นไปเลยล้างทางเถอะล้างไปทางลมนะ
มันสิเฮ้ย
ไป
งามงามไม่ดีพอพี่น้อง
ล้างอีกทางนึงที่มาล้างทาง
เกือบจะเฮ้ย ลองได้บ่โอ้ไหมเพิ่นสิฮักเลยเฮ้ย
ไม่
เอ็นแห้ง โอ้ไหมก็ที่ทางดากเจ้าของ โหดอะดิ
มันพันโลกนะจะว่าเมีย
โอ้ยเหี่ยวอะเฮ้ย
เดียวกันน้อยเดียวนะฮะ
บ่น้อยเด้อ
โอ้ออกแล้วเลยแล้วมาทุกแล้ว
บ่น้อยสักดิ
ไม่เศร้าเหีย เศร้า
บางเอื้อสิแอบกอบางเพิ่นตกสางพอดีบ่มีไผซอยเพิ่นซ้ำ
นั่นหลังนี่
พูด
บ่ทุก
เห็นบ่พี่น้องบ่แอบกอ โอ้ได้หลายเนาะ
ลุดลุด
ระวังมันหลุดฮะ
โอ้
อย่าป้องอย่าป้อง
สิล้างอู้มันไป
น้องตอนนี้ก็ได้เต็มถังหมดคู่ถังแล้วเนาะ
เดี๋ยว
เต็มถังหมดแล้ว
น้ำยังก่อน
ตอนเมื่อเนี่ยก็อาจสิบ่ซิกบ่ได้เพราะว่าเฮือนรถหนักแน่เนาะ นี่อันนี้ก็สิเป็นน้ำสางมีคนมาตักอีกเนาะ บัดนี้ น้ำสางโยง นี่ตอนนี้ขามาแล้วพี่น้อง
ถ่ายเธอเพื่อนของหน้า
ขามาในหมู่บ้านแล้วไปตักน้ำกินนะ อู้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  ค่อยๆค่อยๆ ไกลเตะกัน หมู่บ้าน มาหอดแล้วหอดแล้ว มาหอดหน้าเอามาหอดบ้านแล้วพี่น้อง ปกติอยู่แต่หน้าเนาะก็เลยบอกผิด มาหอดแล้ว